ทุกคนพร้อมไหมคะ
ค่ะ
ใครดื้อที่สุด
ใครดื้อที่สุดแม่เลือกหนึ่งแม่เอาตอนตอนเด็ก
ไหนลูก อย่าพูดอย่าพูด อย่าอย่าพูดชื่อเลือกคอเลย
เลือกไปเลยเคาะไปเลย อ่า
อ่ะ
อ่าต่อ
ใครเรียบร้อยที่สุด
มันมีอยู่เหรอ
เอาที่สุดอะ
ตึ๊บอ้าวเพราะว่า
ใครใช้เงินเก่งที่สุด
เอาอะไรเอาเอาเอาฟังแม่ก่อน
เพราะอันนี้เรียบร้อยก็เพราะว่าสมัยยังเด็กนี่เป็นนางรำเป็นอะไรอะไรไงเรียบร้อยไง
อ่าต้องมีเหตุผลประกอบนิดนึง
โอเค
อ่า
ใครใช้เงินเก่งที่สุด
ใครใช้เงินเก่งที่สุดเหรอ
ไททันหัวร้อนแรงเกิน
ก็น่าจะใช่อะเพราะก็ดูจากค่าที่ซื้อมา
ใครเถียงแม่เก่งที่สุด
แล้วรู้เลยวันนี้ตอบใคร
อันนี้ไม่ต้องคิดละ
ใช่ไม่ต้องคิดเลย
เฮ้ย ต้องต้องเอาเดเอา
ไม่ต้องคิดเลย
หมาละหมาละ
อ้าว
หมาละ
อ้าว
อันนี้ไม่ต้องคิดละ
นึกนึกว่าจะมาแล้วเนี่ยนึกว่าจะ
ไม่ต้องคิด พี่แซมพูดถูกอันนี้ไม่
อ่า ต่อไป
อ่า
ต้องคิด
ใครใช้ง่ายที่สุด
อ่า
โอ้ มีประเด็นคำถามนี้มีประเด็น คือ คือเวลาตอบเหมือนแกเคาะแกแก
อ๋อใช้ง่ายสุด
แกแกแกเคาะเหมือนแบบเหมือนกลัวมีอิมแพกมีอะไร
ทุกคนแหละอันนี้
เชื่อยากโอเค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 
สมกับที่เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์
ไอ้เรื่องจริง ไอ้เรื่องใช้นี่จะว่าแต่ลูกเลยบันนี้ใช้ได้หมด
ใครใจดีที่สุด
ใจดีที่สุด
เฮ้
อันนี้
ย
อันนี้ก็ไม่ต้องคิด
เออ
อ่า
ใครพูดเก่งที่สุด
ตุ๊บไม่ต้องคิด
ต้องเปลี่ยน ไม่ใช่พูดเก่งใช้คำว่าพูดมาก
นี่ไม่ต้องคิด
บนบน
ใครเรียนเก่งที่สุด
โอ้ย เอาเกียรตินิยม เกียรตินิยมเลย
อาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไง
อันนี้ไม่ต้องคิดเลยแต่ตั้นยังรู้
หัวข้อนี้เนี่ยเหมือนเอามาฆ่าผมเอามาฆ่าผม
อันนี้เอาไก่ไปแลก
เอาไง
กลัวไม่จบจริง
ขนาดใส่ชุดหน้าไอ้ลานพระบรมรูปทรงม้า พ่อยังบอกเลย ถ้าไม่ได้เข้าเนี่ยแปลว่าโกหกนะต้องรอยันเข้าหอประชุมยังเชื่อ
ใครใจร้อนที่สุด
ที่สุด ใจร้อน
ใจร้อนก็อันนี้เหมือนกันเนี่ย
ไม่ต้องเคาะสิ ไม่ต้องเคาะสิ
นับแต้มดีไหมเนี่ย ใครใจเย็นที่สุด
ใครใจเย็นสุด
ใจเย็นที่สุดต้องนี้
เย้
ไม่ใช่ใจเย็นเขาเรียกไม่สู้คนเขาเรียกไม่สู้คน
ลูกอกลองไม่สู้คน
มาข้อสุดท้าย แม่รักใครที่ที่สุด
รักใครมาก อันนี้ไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องคิดเลยรักทุกคน
เอ๊ะ
รอดรอดจบจบสวยจบสวย
Happy New Year!